คลิปนี้ตัดมาจาก live stream ของผมจากเพจ Facebook ทุกวันอังคารเวลา 2 ทุ่ม หากใครอยากฟังสดๆ สามารถไปกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ
เคสเนี้ยเราก็คุ้นหน้าคุ้นตาว่ามันคือ extensive anterior anterolateral STEMI แล้วมันมีประเด็นอะไรเหรอ อย่างนี้ครับ เราทำ EKG ซ้ำ 15 นาทีถัดมา เราสังเกตเห็นว่า เฮ้ย หน้าตา QRS อ่ะ มันเปลี่ยนไป ถ้าจำไม่ได้ผมกลับมาให้ดูอีกรอบนึง V1 V2 V3 ของแผ่นแรกอ่ะ มันหน้าตาเป็น QS QS หมายถึงมีแค่ negative wave อย่างเดียว ไม่ได้มี R wave ไม่ได้มี positive wave ขึ้นมาเลย ในขณะที่ เฮ้ย พอมาแผ่นที่ 2 15 นาทีถัดมา มันกลายเป็น QR ไปแล้วว่ะ มันกลายเป็น QR แล้วก็มี ST elevation แล้ว QRS ก็กว้างขึ้น ซูมดูเลย QRS กว้างเท่าไหร่ ประมาณ 3.5 มิล แผ่นแรกนี่ QRS ไม่ได้กว้างนะ ใช่ไหม อันนี้ประมาณ 2 มิลลิเมตร แต่ว่าพอเราทำแผ่นที่ 2 อีก 15 นาทีถัดมา มันกว้างขึ้น เป็น 3.5 มิลลิเมตรงั้นแผ่นที่2อ่ะมี wide QRS เกิดขึ้น หน้าตาเป็นแบบไหน มี positive R wave ที่ V1 หน้าตาเป็นแบบ right bundle branch block morphology แต่ว่าหน้าตาเป็นแบบ QR พวกนี้ก็เป็น pseudo right bundle branch block หรือเป็น atypical right bundle branch block morphology ซึ่งเกิดจากตัว acute STEMI ทำไมมันถึงเกิดแบบนี้นะครับ เมื่อไหร่ที่เราเจอว่าคนไข้ที่เป็น acute STEMI แล้ว QRS ตัวแคบ แล้วพอทำซ้ำแล้วมันกลายเป็นตัวกว้าง อันเนี้ยมันเป็นตัวหนึ่งที่บ่งบอกว่า prognosis คนไข้มันไม่ค่อยดีแล้ว คนไข้เนี่ยกล้ามเนื้อหัวใจอ่ะมันขาดเลือดวงกว้างมากๆแล้ว มันเลยทำให้ conduction system ของคนไข้อ่ะขาดเลือดไปด้วย ทีนี้เรากลับมาดูเรื่องของ blood supply เมื่อเคสเมื่อกี้เป็น anterolateral STEMI anterolateral ก็ต้องเกิดจาก LAD occlusion ใช่ไหม พอ LAD occlusion เราก็ดูว่า LAD มันไปเลี้ยงอะไรบ้าง มันไปเลี้ยง bundle of His ใช่ไหม right bundle ก็ไป แล้วก็ left anterior fascicle อันนี้เป็น main หลักที่ LAD มันไป supply เคสเนี้ยเกิด right bundle branch block ก็แสดงว่าการขาดเลือดมันกินลึกจนถึง right bundle branch ไปแล้ว right bundle branch ขาดเลือดเรียบร้อยทำให้ EKG หน้าตา QRS เปลี่ยนจาก narrow QRS เป็น wide QRS ในรูปแบบของ right bundle branch block morphology ซึ่งสิ่งนี้อย่างที่ผมบอกไปสักครู่นี้ก็คือเป็นตัวที่บอกว่าไม่น่าจะดีแล้ว ถ้าเกิดว่าไม่รีบรักษาคนไข้เนี่ยมีโอกาสที่จะแย่สูง เพราะว่าการขาดเลือดของกล้ามเนื้อหัวใจอ่ะมันกิน area กว้างแล้วก็ deep มากๆ เคสนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วมี cardiac arrest นะครับแล้วก็แต่ว่า CPR ขึ้นนะ แล้วก็ไปทำ CAG คนนี้ก็เป็น total occlusion ของตัว proximal LAD หรือว่าบางครั้งอาจจะใช้คำว่า ostial LAD ก็ได้ ก็คือตั้งแต่รูที่ LAD จะแตกออกมาจาก left main อ่ะคือตันสนิทเรียบร้อยสีไม่สามารถลงมาได้เลย พอเราทำ PCI เนี่ยครับ มุมกล้องเดียวกัน ไอ้เส้นเนี้ย LAD เส้นเนี้ยก็กลับมา อันเนี้ยผมอยากเอามาแชร์เพราะว่าเป็นเคสที่ผมเจอเองสมัยเป็น Resident แล้วก็จริงๆแล้วผมเจอเคสลักษณะเนี้ยอีกประมาณสัก 3-4 เคสได้ที่มันมี new bundle branch block แบบคาตาแบบเนี้ยคือทำแผ่นแรกตัวแคบ แล้วพอทำแผ่น 2 ตัวกว้าง บางครั้งก็เป็น right bundle branch block บางครั้งก็เป็น left bundle branch block ผมเคยเจอทั้ง 2 แบบ แล้วบางทีพอรันซ้ำรอบที่ 3 มันกลับมาเป็นแบบตัวแคบอีก แล้วสุดท้ายคนไข้ก็ arrest คือเกือบ 100% นะของคนไข้ที่ผมเจอแบบนี้จะมี cardiac arrest มันแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยเวลาเราเจอแบบนี้คือเราต้องรีบแล้ว แล้วเราก็ต้องเฝ้าระวังให้ดี โอเค บางคนอาจจะไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลที่มีศักยภาพที่เป็น PCI Center นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยู่ที่ ER เนี่ย ผมก็อยากจะให้ทุกคน aware เอาไว้ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่จะได้เจอเคสแบบนี้ มอนิเตอร์ดีๆ ห้ามทิ้งเด็ดขาด พยายามเงี่ยหูฟังเสียงมอนิเตอร์เขาไว้ตลอด แม้ว่าจะแบบโอเค manage เรียบร้อยกำลังรอ refer หรือว่ารอเตรียมยา SK ก็ตามนะครับ ให้เฝ้าระวังดีๆ เพราะว่าคนไข้กลุ่มนี้คือคนไข้ที่ high risk มากๆ แล้วก็พร้อมที่จะเกิด cardiac arrest ได้ทุกเมื่อ
หากใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และคราวหน้าอยากให้ผมพูดเรื่องอะไร ลองคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับ